สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆ ไปดูมวยผู้หญิงต่อยกันครับ โคตรมันสุดๆ เลยครับ ไปดูกันครับ
ดูว่าจะเป็นอย่างไรครับคู่นี้ สู้กัน 5 ยกนะครับ สองพักสอง ดูครับ ดูพลังไปสองก็ คนดูแต่อย่าหนีไปไหนนะ แบตหลุดอะไรหลุดเราไลฟ์ต่อทันทีนะ มุมแดงครับ มุมแดงครับ ทีมงานจากอำเภอดอนสักครับ ทีมงาน ส.โชคชัยครับ น้ำเงินครับ อาจารย์โยธิน เมืองมุสิกครับ อาจารย์จอมครับ สนุกอีกคู่วันนี้ ได้เล่นได้เชียร์เลยครับ ยกที่หนึ่ง 5 ยกนะครับ ไม่ต้องแฟนมวยครับ 5 ยกนะครับ เกมยาวนะครับวันนี้ จะไปทางไหนครับวันนี้ วันนั้นแดงชนะ โอ้โห เดินต่อยหมัดเลยครับสำหรับประกายฟ้า เดินขวางครับ ขวางครับผักบุ้ง ขวางหน้าครับ แทงขวาครับผักบุ้ง จะไปทางไหนครับวันนี้ แข้งแดงทางด้านประกายฟ้า ศิษย์ครูเกตจากดอนสักครับ น้ำเงินผักบุ้ง โยธินมวยไทยยิมจากบ้านตาขนครับ นี่โดนแข้ง โอ้โห พยายามจะเดินเสียบแล้ว โดนเหลี่ยมมาด้านประกายฟ้าครับ โดนเหลี่ยมครับทางด้านผักบุ้ง คู่นี้เป็นคู่ที่ 6 ของรายการครับ แข้งซ้ายไม่ถึงครับสำหรับประกายฟ้า ต่างคนต่างไม่ถึงเลย พยายามชิงจังหวะกันอยู่ครับ เกมยาวหนังชีวิตครับ สู้กัน 5 ยกนะฮะ คู่นี้ หมดยกที่หนึ่ง 5 ยกครับ แฟนมวยคู่นี้ 5 ยกนะครับ เดินครับ วงใน จะไปทางไหนครับเนี่ย เดินเสียบครับผม โอ้โห เดินหมัด ชิงจังหวะกันอยู่ยกสอง แข้งซ้ายเนี่ยยังยึกยักกันอยู่นะ ยังไม่กล้าออกกันสักเท่าไหร่ แลกกันนะ โอ้โห วางแข้ง ใส่หมัดวงใน เสียบไปครับ ผักบุ้ง เสียบแต่ละดอกนะ ปากแข้งซ้ายครับ ประกายฟ้า เดินเบียดครับทางด้านผักบุ้ง แข้งหลุด จะลงโทษก็ยังไม่ลงโทษเลย สู้กันถึง5 ยกครับเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องวัด กันที่ยืนระยะต้องวัดกันที่การยืนระยะในคู่นี้ ผักบุ้งพยายามจะเดินนะ กระแทกกลางวงในตีได้ไหม ผักบุ้งเสียบขวาเสียบขวาผักบุ้งเสียบซ้าย โอ้โหเสียบไปครับเดินเสียบหมดยกสองครับหมดยกสองครับ ห้ายกแล้วไม่ต้องแฟนมวย โอ้โหเดินนะครับนี่ ประกายฟ้าออกมาเดินนะ ผักบุ้งเสียบขวางเสียบซ้าย เสียบขวาเสียบขวาก็มาประกายฟ้า แต่ผักบุ้งไปขวางนะขวางก็เสียบเลย โอ้โห วันนี้ แกเดินขวางหน้าดูเลย เดินถอยมาครับ แต่มีไหมมันต้องมีจะแก้มือให้ได้ แข้งขวาโอ้โหโดนเด้งโดนโต้ พยายามจะเตะบอลมาแข้งขวาครับประกายฟ้า พยายามจะเดินนะ แต่โดนทางด้านผักบุ้ง คอยมีอาวุธสกัดเอาไว้ครับ แข้งขวาของผักบุ้งเสียบซ้ายเสียบซ้ายเสียบซ้ายไปมาประกายฟ้า ขวางนะ ดูเหลี่ยมโอ้โห เดินเบียดนะ วางแข้งขวา ประกายฟ้า ถึงจังหวะกันแล้ว แต่ยังไม่ออกก็แต่ว่านี้แข้งขวาหลุดครับทางด้านผักบุ้ง ถีบขวาแล้ววางแข้งซ้ายของประกายฟ้า แทงครับผักบุ้งขวาง ลากมา แก้มือโต้โมโหกัน แข้งขวาของประกายฟ้าแล้วหมดยกสามครับ ยกสี่ แดงประกายฟ้าแล้วผักบุ้ง แข้งซ้ายประกายฟ้าเลย แข้งเดินเสียบซ้ายครับ ผักบุ้ง ประกายฟ้าเสียบซ้าย ผักบุ้งเสียบขวา ประกายฟ้าเสียบซ้าย ผักบุ้ง โอ้โห ออกมาเลย พยายามขวางหน้าไว้ แข้งขวา เสียบไป เสียบขวา เสียบซ้ายครับ ประกายฟ้า ทีเสียบซ้าย เอาแล้วเสียบ เสียบซ้าย เอา อัดเต็มมุมเหมือนกันนะ แข้งขวา แข้งขวาของทางด้านผักบุ้ง แข้งขวาของทางด้านประกายฟ้า แข้งขวาของประกายฟ้า แข้งขวาของผักบุ้ง แข้งขวาของผักบุ้ง วงใน ประกายฟ้า ผักบุ้งเสียบขวา ประกายฟ้าเสียบไป เสียบซ้าย แข้งขวาของประกายฟ้า เมื่อกี้ออกมาได้นะ ประกายฟ้า ใส่มาครับ แข้งขวาครับ ประกายฟ้า ยกสี่ครับ แข้งขวาของประกายฟ้า แข้งขวาของผักบุ้ง แข้งไป วงใน เหลี่ยมนี้ก็ได้ครับ เหลี่ยมนี้ก็ได้ เสียบซ้ายครับผักบุ้ง ชิงจังหวะ จังหวะต่อจังหวะเลย แข้งขวา ขวามา ขวาคืนไป ก็เสียบ โอ้โห ทำมุมละครั้งครับ เปลี่ยนไปครับ เป็นทำมุมละครั้งนะครับ เป็นทำมุมละครั้งนะครับ โอ้โห ยกสุดท้ายเลย โอ้โห พยายามจะเดินแล้วยกนี้ประกายฟ้า แต่ทางด้านผักบุ้งก็มีแข้งสกัดเอาไว้ แข้งวงใน ผักบุ้งมีขวาแล้ว เสียบ เสียบขวา เสียบขวา โอ้ แต่ว่าตอนสุดท้ายล้มหลังเลย แข้งขวาครับประกายฟ้า พยายามจะเดินครับประกายฟ้า มุมละครั้งนะครับ ทำมามุมละครั้งเลย แข้งแรกแล้วครับ เสียบไปเลย สู้กันอย่างสนุกครับคู่นี้ แข้งโอ้โห แลกกันนะ แต่ว่ามั่นใจกับผลงานที่ผ่านมานะครับ สำหรับผักบุ้ง ส่วนประกายฟ้าก็พยายามจะเลยนะ แต่ว่าโดนลูกจุกจิกครับ โอ้ย มีหมัดครับ มีแข้งสกัดเอาไว้เลย ช่วงท้ายปลายยกครับ ครับ ยกที่ 5 ยกสุดท้ายครับ ขอโทษขอโพยครับ เป็นน้ำใจที่สวยงามครับ นี่นะครับ สำหรับกีฬามวยไทยครับ สู้กันอย่างเต็มที่ครับ สุดท้ายเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องเหมือนเดิมนะ ตรงนี้ครับ มุมระฆังเลยครับ พันหมัด เดี๋ยวรอเก้าอี้นิดเดียว หันมาชูมือให้ทางด้านมุมน้ำเงินนะครับ ผักบุ้ง โยธินมวยไทยยิม เป็นฝ่ายชนะคะแนนแก้มือล้างตาประกายฟ้า ศิษย์ภูเก็ตไปได้ครับ ถ่ายรูปด้วยนะครับ น้องดูกล้องนิดนึงครับลูก เก้าอี้ครับ เก้าอี้เหมือนน้องหมู คนเดียวด้วยนะครับ คนเดียวหนึ่งช็อตนะครับ เฉพาะนักมวยหนึ่งช็อตนะครับ เฉพาะนักมวยหนึ่งช็อตนะครับ เฉพาะนักมวยหนึ่งช็อตนะลูก